อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลงแรงกันเช่นเคยวันนี้มาเจอกับ Division หนึ่งนะครับค่าพลังทีม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เลยนะครับวันนี้ก็เรามาในรูปแบบแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ เป็นหน้าคู่นะครับเอ็มบัปเป้ยังคู่โอชิเมนนะครับนี่มา ดีแคนไลท์นะครับแมตช์นี้ได้รับบทบาทตำแหน่งเป็นกลางรับนะครับ ส่วนคู่แข่งนะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับโอ้โห ขออนุญาตตกใจเลยนะ <laughs> หน้าเป้าซามูเอลเอโต้ปีกซ้ายริเบรี่ปีกขวาเมสซี่กลางลุกเจอราร์ดเซนเตอร์เป็นซีดอฟ กลางรับนะครับเป็นกัมเบียโซ แบ็กซ้ายไม่แน่ใจนะครับแบ็กขวาไมคอนเซนเตอร์แบ็กเป็นอเลสซานโดเนต้ายังคู่กับฟรังโกบาเรซี่และมีไม้เมยองเป็นผู้รักษาประตูนะครับสำรองมี เอ็มบัปเป้เดลเปโลฮาแลนด์เนม่าโอเว่นซาร่าเบลลิงแฮม อาราบาโตนาลีโดนาลูมาเดอะบอยนะโอ้โห สุดว่ะ โคตรสุดอะทุกคน <laughs> ทีมเขา ดิวิชั่นหนึ่งเลยนะของเราเอ้า มาในโค้ชซิเมโอเน่นะครับของเรา long ball counter นะครับส่วนคู่แข่งเป็น long ball counter ของอีลิกเทนฮากนะครับ เขาได้เคลียร์ก่อนนะ โอชิเมนนะรอวิ่งมาดัก ตัวจ่ายของเขาเหมือนเดิมนะครับอ่าเราเขาอ้าวเขาแทงมาจริงด้วยครับโอชิเมน ฝากที่บัสโตนี่นะครับออกมาที่เดบอย โคมองมาที่ดานิโล ดานิโลครับดานิโลรอเพื่อนตรงกลางมีดีแคนไลท์ตัวเดียวนะครับต้องเล่นระมัดระวังนะ ถ้าโดนตัดบอลเนี่ยโดนสวนได้แน่นอนยิ่งเรายิ่งเล่นคลองบอลอยู่ด้วยนะเควินเดบอย ออกมาที่ดานิโลมีเพื่อนเติมนะครับเห็นเห็นย่องอยู่แล้วยิงเองเลยลูกนี้โอ้โหลักไก่นะ เขาก็ระแวงนะครับตัวปีกเรา ดานิโลนะได้ทักทายคู่แข่งไว้ก่อนนะครับหนึ่งจังหวะ เควินเดบอยครับได้เปิดมุมนะครับเปิดมาโค้งๆลูกนี้ได้โคของโอชิเมนเอ้าชนเสาแล้วยิงตามเรียบร้อย สุดว่ะ มาก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำก่อน Wanted ไปกระตุกหนวดเสือเข้าให้แล้วนะครับ แล้วโอชิเมนวิ่งลงมาเหมือนเดิมวิ่งมาดักนะครับ แล้วเขาคอร์สมาลูกนี้เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหฟองลิเบอรี่เอาแล้วครับคอร์สลูกนี้มาโอ้ยเกือบได้โขกของเมสซี่ เอาแล้วเป็นบอลทัดทัดบอลนะครับทัดเขาออกด้วย ผู้รักษาประตูแล้วนะครับก็ไม่ได้ใช้ทั้งโจเซซาและดอนนาลูม่านะครับ มาจ่ายตัวใกล้ๆนะครับตามสไตล์ของเรา เวอร์จิลฟันได แทงบอลมาที่แอนดูโรเบอร์สันนะครับ โรเบอร์สันมันไม่มีเพื่อนนะถ้าจ่ายเข้ากลางแล้วเสียนี้คือเสียเลยนะครับเควินเดบอยปาดออกมาโค้งๆครับที่คิงลี่เขามองโคมองหักลูกนี้แล้วลอง stunning เองโอ้โหเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์นะครับคิงลี่โคมองของจริงว่ะ โคตรเดือด โอ้โห เอาละครับ ได้จังหวะขึ้นนำเร็วนะครับของเรา แล้วเนต้าครับ เอ้าจ่ายติดเควินเดบอยครับ วันทูเอ็มบัปเป้ ฝากที่กาเบรียลมาตินเนลลี่ครับ ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ฝากเข้ากลางเดแคนไลเบิลมา แอนดูโรเบอร์สัน เอาแล้วไปปล่อยบอลออกซะแล้วอ่ะโรเบอร์สัน ประคองเลยนะครับ รีบประคองเกมรับดีๆเลย ไมคอนนะครับ ข้ามมาที่เซโรเบโตนะครับ แล้วโอซิเมนประคองลูกนี้ยังไงสู้ซีดอฟได้เปล่า ยังโชคดีที่สู้มาได้ครับ ดานิโล ดานิโลฝากที่คิงลี่โคมอง โคมองนะครับ แทงมาลูกนี้เควินบอย เควินบอยปาดมาที่โอซิเมน โอซิเมนลองปั่นโค้งๆหูไปติดหัว โอ้มี เสียดายมากเลยว่ะทุกคน ถ้า สามศูนย์ นี้จะพออุ่นใจแต่ สองศูนย์ นี้ผมไม่อุ่นใจเลยนะ มันเกิดขึ้นได้นะ ถ้าโดนไล่มา สองหนึ่ง เนี่ยตื่นเต้นนะ บาโตนี่ แทงมาที่ดานิโล ดานิโลรอเพื่อน แล้วจ่ายย้อนกลับไปที่คิงลี่โคมอง คิงลี่โคมองครับ หาเพื่อนจ่ายวันทู ดานิโล มาที่โคมอง มันไม่มีตัวจ่ายแล้วนะ โคมองแทงมาที่ดานิโล ดานิโลก็รอเพื่อนเติมแล้วลองแทงมาลูกนี้ที่เควินเดบอย ยกข้ามฟากมาได้โค้งของเอ็มบัปเป้หรือเปล่าก็ไม่ได้นะครับ แล้วเป็นเกมสวนกลับเร็วของคู่แข่งนะครับ ฟองริเบรี่ ริเบรี่กระชากครับ รอเพื่อนเติมแล้วยังไงลูกนี้ ริเบรี่ ริเบรี่จะไปเองก็ยังไม่ผ่านเควินเดบอย ฝากที่โอชิเมน วันทู โคมองแทงมาด้านล่างก็เห็นคู่แข่งแล้วนะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะ โดนสวนกลับมาอย่างนี้น่ากลัวนะครับ เพราะนักเตะเขาแบบค่าพลังเยอะแล้วมัน เอ ไอ มันเล่นดีนะ แล้วโขก เอ้ยลูกนี้โอ้โหยังไง โอ้โห
Sí, fue
มงแล้วยังมงไปชนหัวคู่แข่งอ่ะ คิดดูดิ
una decisión desacertada.
โคตรสุด
Es un ejemplo perfecto de lo que no
เกือบไป แล้วเกือบโอนโกนะครับ
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
เชวาริโอเชวาริเออร์ครับ วางมาที่ดานิโล
una clara,
ดานิโลมาที่โค
clara posibilidad de gol.
มองวันทูให้ละไปครับ ดานิโลฝากที่คิงลี่โคมอง วันทูต่อครับ หาตัวจ่าย ดานิโล ออกมาที่บัตโตนี่ บัตโตนี่ฝากที่เวอร์จิลฟันได ฟันไดแทงมาใกล้ๆครับ โรเบอร์สัน ล็อบโบครับ ล็อบโบ เห็นเพื่อนฝากมา มาติเนลลี่ มาติเนลลี่ครับ รอเพื่อนเติมแล้วแทงลูกนี้มาที่เควินเดบอย ลองคอร์สโค้งๆลูกนี้ของโอซิเมนแล้วยิง โอ้ยจาน โอ้โห แม่งนิดเดียวเองว่ะ โอ้ไม่งั้น สามศูนย์นอนเนาะ อือหือ เสียดายว่ะ เมยองนะครับ สาดยาวขึ้นมาแล้วมงสู้กันแต่เป็นคู่แข่งนะครับ มงเอาชนะไปได้ เอาแล้วก็ จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ เป็น Wanted เอา อ่า ขึ้นนำไปก่อนนะครับ ได้โอกาสขึ้นนำไปก่อน และขึ้นนำไว มาลุ้นกันครึ่งหลังนะครับ บอลยังไม่จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินนะครับ ไป
Prácticamente seguidos.
ซอนฮึงมิน
Y ese fue un golpe letal para el rival.
ก็จะ มีเคียซ่านะที่สามารถลงได้และ
Dejaron en evidencia la
อุสมันเดมเบเล่นะที่ เป็น super sub ทั้งคู่นะครับ
fragilidad de la defensa, algo que seguramente van a seguir explotando en el segundo tiempo.
เออร์ลิง บาวฮาแลนด์นะครับลงมาแล้ว ก็กาเบรียลเคซุ
Están dos a cero arriba, pero todavía falta el segundo tiempo.
สนะ โอ้ยเซ็งจัด จากจะได้ลูกที่สามไม่ได้นะโคตรเซ็งนี่ ทีมคู่แข่งนะโอ้โหน่ากลัวจัดแค่เห็นทีมแล้วก็แบบหย่องละ <laughs> มา
Substitutions taking place.
เกมเริ่มนะครับครึ่งหลัง ก็เป็น Wanted นะครับได้เคลียร์ก่อนดีแคนไลท์แทงมาที่เควินเดบอยแทงมาที่เออร์ริงฮาแลนด์ปาดต่อก็ยังติดอยู่นะครับเซโรเบโตไปไหนแล้วจ่ายมาเลียดๆเควินเดบอย one two โอ้โหแล้วยังไงล้ำหน้าแน่นอนยังไงล้ำหน้าไม่เอาไม่ล้ำซะด้วยนะครับ บัตโตนี่มงเคลียร์ได้ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์ฝากมาที่ซงฮึงมินซงฮึงมินมีเพื่อนเติมเพื่อนเติมเพื่อนเติมแล้วลองซัดเองลูกนี้ก็ยังติดบล็อกโอ้โห ยิงไม่ผ่านบล็อกนะครับแล้วเป็นลูกทุ่มของเราโรเบร์ตสัน อยู่ที่บอลนะครับใกล้ๆที่เวอร์จิลเวอร์จิลฝากที่เดคไลท์มาที่เควินเดบอยเดอบอยหาช่องนะครับเดอบอยหาช่องแล้วลองซัดเองลูกนี้โอ้โหยิงติดเซฟไหมไม่ยอง โอ้ยิงอย่างดีว่ะเควินเดบอยนะครับ แล้วลิเบอรี่ ซีดอฟซีดอฟจ่ายมาสวยๆลูกนี้ที่เลโอเนลเมสซี่เมสซี่เมสซี่หลบไปหนึ่งก็อ้าวเขาเลี้ยงเข้าเท้าซนฮึงมินเองนะครับ มาที่เคียซ่าหลบหนึ่ง one two ให้เราไป ดานิโลครับดานิโลฝาก one two ให้เราไปครับแล้วจะฝากตรงกลางนะครับ เควินเดบอยเควินเดบอยล็อกหลบโอ้มันไม่มีตัวจ่ายวะทุกทุกคนยังไงดีเควินเดบอยฝาก one two ซนฮึงมินเห็นเพื่อนเติมแทงมาที่แอนดรูโรเบร์สันไม่ได้นะครับเขาประกบติดตัวเลย โรเบร์สันโรเบร์สันล็อกหลบไปหนึ่งทีโอ้เมสซี่ดักดีว่ะ โรเบร์สันครับโรเบร์สันโอ้ยจ่ายผิดตัวแล้วเคซุสได้บอลเอ้า เอาล้ำหน้าทางนั้นนะครับนึกว่าจะไม่ล้ำซะแล้ว ไหมไหมไม่ยองนะครับอยู่ที่บอล ยกยาวมาที่เซโรเบโตโดเบโตโดนดักไหมโดยฮาแลนด์อูนิดเดียวเอ้าแล้วกาเบรียลเคซุสลองซัดเลยครับลูกนี้ลุ้นเอาโอ้โหยิงออกนอกกรอบ เสียดายมากๆเลย กาเบรียลเคซุสนะ
Claro ejemplo de cómo convertir la defensa en ataque.
สองศูนย์เองนะ ครับยังวางใจไม่ ได้ไม้ไม่ยองสาด
Mira cómo están presionando al rival.
ยาวมา ดานิโลหม่งแย่งได้ครับฮาแลนด์ one two ดานิโล one two ต่อเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย จ่ายไม่ตรงว่ะ เสียดายว่ะจังหวะแบบ นิดเดียวเองนะแล้วริเบรี่ฝากเข้ากลางเอ้าแล้วปล่อยบอลผ่านจิบหายแล้วไง เจอลาดแทงมาที่ริเบรี่มีความเร็วคอร์สมาลูกนี้ได้คอร์สโอ้เกือบได้เกือบได้เข้าฮอตนะ เดอะบอยฝ่าออกมาด้านไกลนะครับแทงทะลุช่องมาฮาแลนด์ one two กาเบรียลเคซุสเคซุสวนหนึ่งทีฝากเข้ากลางที่เควินเดอบอยเดอบอยหาเพื่อนเดอบอยหาเพื่อน มันไม่มีตัวจ่ายฝากมาที่ดีแคไลท์มาที่ซนฮึงมิน มีเพื่อนเติมสองครั้งเลยนะครับลองแทงมาที่แอนดรูโรเบอร์สัน ฝากที่ซนฮึงมิน ซนฮึงมินมันไม่ได้นะใจเย็น มาที่ดีแคไลท์ดีแคไลท์ fake shot ดีแคนดีแคไลท์ครับ one two เดอบอย ดีแคไลท์ one two เอาไปให้แล้วไปแทงมาลูกนี้ที่ดีแคไลท์ กลับมาที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันลองยิงเองเลยนะครับเพราะมันไม่มีตัวจ่ายแล้วแล้วฮาแลนด์ฮาแลนด์ยังติดหัวอยู่ ซีดอฟยังไง แล้วบาเลซี่นะครับโอ้โหไปคืนบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษเขาสนานเลยนะครับ แล้วเป็นเกมสวนครับเลียโนเมสซี่กระชากมาเองนะครับเมสซี่ double touch ด้วย ปาดออกมาที่ไมคอนคอร์สมาลูกนี้ของเอโต้ ยังติดบล็อกอยู่นะครับมงไปติดบล็อกบัตโตนี่นะ แล้วเป็นลูกตั้งเตะจากมุมธงนะครับเซโรเบโตคอร์สมาทรงฮึงมินเคลียร์ได้อ่าแล้วฮาแลนด์ฮาแลนด์ one two ให้แล้วไปแทงต่อสวยๆลูกนี้เออร์ลิงฮาแลนด์แทงต่อที่เควินเดบอยเดบอยเห็นช่องลองปาดมาลูกนี้กาเบรียลเคซุสเคซุสนิดเดียวแล้วยิงเองเลยลูกนี้ยิงยัดเสาแรกโอ้โหยังไง เดี๋ยวเป็นเกมสวนคู่แข่ง ฟองลิเบรี่ โยนมาบาโตนี่มงเคีย โอ้โหเรียบร้อยครับก็ Wanted Channel นะมีดวงนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ จากครึ่งเวลาแรกนะครับขึ้นนำเร็วนะโชคดีมากๆนะครับ สุดจัด ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะ <laughs> ตอนครึ่งเวลาหลังเนี่ยแบบโอ้โหเนี่ยฟอร์มผมตกเยอะนะ คือ นักแข่งทุกวันเออเขาเขาเรียกว่าไงผู้เล่นทุกวันนี้มีแต่คนโหดโหดทั้งนั้นนะครับผมบอกไว้เลย โหดมากแล้วกว่าผมจะได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งอะ แม่งโคตรนานไปวนอยู่ดีสองโคตรนานอ่ะทุกคนนี่เป็นทีมคู่แข่งนะครับ เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งคู่แข่งนะครับ นี่สี่สองหนึ่งสามนะครับทีมชาติแซมเบียนะเออ ก็โอ้ค่าพลังแบบ ในฝันเลยนะครับที่ทุกคนอยากมีแน่นอน โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ